ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คืนวันพระสวดยอดพระกันพระไตรปิฎก อานิสงส์ยิ่งกว่าสร้างพระเจดีย์ทองคำ บทสวดยอดพระกันพระไตรปิฎก บทประพันธ์โดยหลวงปู่เทพโลกอุดร ร้อยเรียงจากความสำคัญที่สุดในพระไตรปิฎก มีอานุภาพมหาศาล แม้สวดคาถาอื่นใดทุกวัน เป็นเวลาร้อยปี ยังสู้สวดพระคาถานี้เพียงหนึ่งจบมิได้ อานิสงส์ครอบจักรวาล ให้ลูกหลานจงหมั่นสวด ด้วยใจเคารพบูชา ตามประวัติเล่าขานสืบทอดมาบอกว่า ต้นฉบับเดิมเปิดกรุได้ที่เมืองสวรรคโลก จารเป็นอักษรขอม จารึกไว้ในใบลาน โบราณจารย์จึงได้แปลเป็นอักษรไทย หลวงธรรมาธิกร พระภิกษุแสง ศิษย์หลวงปู่ใหญ่ ได้มาแต่พระแท่นศิลาอาสน์ มณฑลพิษณุโลก มีคำกล่าวในหนังสือนำนั้นว่า ผู้ใดมียอดพระกันไตรปิฎกไว้ประจำบ้านเรือน มีอานิสงส์ยิ่งกว่าได้สร้างเจดีย์ทองคำ สูงเทียมเทวโลก และป้องกันพยันตรายต่างๆ ทำมาหากินเจริญ อิติปิโสภควา อะระหัง เป็นต้น ถ้าสาธยายหรือภาวนาแล้ว จะนำมาซึ่งลาภยศ สุขสรรเสริญ และปราศจากอันตรายทั้งปวง ตลอดทั้งเป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า เป็นการเจริญพระพุทธานุสติ วิปัสสนากรรมฐาน เป็นแดนเกิดของสมาธิอีกด้วย อรหันตัง สารนังคัจฉามิ เป็นต้น เมื่อสาธยายหรือภาวนาแล้ว เป็นการมอบกายถวายชีวิต ไว้กับองค์พระพุทธเจ้า หรือเอาองค์พระพุทธเจ้า เป็นตาข่ายเพชร คอยปกป้องคุ้มครองรักษาชีวิต ให้ปราศจากเวรภัย อิติปิโสภควา รูปะขันโท เป็นต้น เมื่อสาธยายหรือภาวนาแล้ว ขออาราธนาบารมีธรรมของพระพุทธองค์ สิงสถิตในเบญจขันธ์ของเรา เพื่อให้เกิดพระไตรลักษณ์ญาณ อันเป็นทางของพระนิพพานสืบต่อไป อิติปิโสภควา ปทวีธาตุ สมาธิญาณสัมปันโน เป็นต้น เมื่อสาธยายหรือภาวนา ขออำนาจสมาธิญาณของพระพุทธองค์ เป็นไปในธาตุ ในจักรวาล ในเทวโลก หรือกามาวจรภูมิ รูปาวจรภูมิ อรูปาวจรภูมิ และในโลกุตระภูมิ ขอจงมาบังเกิดในขันธสันดานของข้าพเจ้า หรือเรียกว่าเป็นการเจริญสมถภาวนา อันเป็นบ่อกเกิดแห่งรูปฌาน อรูปฌาน อภิญญา เป็นการเจริญวิปัสสนา อันเป็นบ่อกเกิดแห่งมรรคผลนิพพาน เป็นการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง กุศลธรรมา อิติปิโสภควาเป็นต้น เป็นการสาธยายหัวใจพระวินัยปิฎก หัวใจพระสุตตันตปิฎก หัวใจพระอภิธรรมปิฎก และเป็นหัวใจพระเจ้าห้าร้อยชาติ พระเจ้าสิบชาติ และหัวใจอิติปิโส ตลอดทั้งหัวใจอื่นๆ อีกเป็นจำนวนมาก เมื่อภาวนาแล้วจะนำลาภยศถาบรรดาศักดิ์ ทั้งอายุ วรรณะ สุขะ พละ และจะป้องกันสรรพภัยต่างๆ เพื่อให้เกิดความสวัสดิมงคล แก่ตนและบุตรหลานสืบไป อินทสาวัง มหาอินทสาวัง เป็นต้น เมื่อสาธยายหรือภาวนาแล้ว มีทั้งอำนาจ ตบะ เดชะ ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองทุกประการ พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ต่างก็กล่าวเน้นว่าพระพุทธศาสนาเป็นของจริงของแท้ที่เรายึดมั่นเป็นหลักชัยแห่งชีวิตได้ ยิ่งมีการปฏิบัติธรรม ทั้งทาน ศีล ภาวนา สม่ำเสมอ ความสุขความเจริญเกิดขึ้นแก่ตนแน่ อย่าสงสัย การรวยทรัพย์สินเงินทอง ไม่ได้ก่ออานิสงส์ ไม่เท่ากับรวยบุญรวยกุศล ซึ่งจะบังเกิดความสุขความเจริญในปัจจุบัน และตามติดวิญญาณไปทุกภพทุกชาติด้วย ฉะนั้นชาวพุทธทั้งหลาย จงเจริญภาวนายอดพระกันพระไตรปิฎกทุกเช้าค่ำเถิด จะบังเกิดความสวัสดิมงคล แก่ตนและครอบครัว ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้า อานิสงส์การสร้างและสวดยอดพระกันไตรปิฎก โบราณท่านว่าผู้ใดได้พบยอดพระกันไตรปิฎกนี้แล้ว ท่านว่าเป็นบุญอันประเสริฐนัก เมื่อพบแล้วให้พยายามสวดภาวนาอยู่เป็นนิจ ตราบเท่าชีวิต จนทำลายขันธ์จากมนุษย์โลก แล้วก็ไปเกิดยังสัมปรายภพสวรรค์ สุคติภพ ด้วยพระอานิสงส์เป็นแน่แท้ โบราณว่าผู้ใดได้สร้างบุญกุศลและได้สวดภาวนายอดพระกันไตรปิฎกเป็นประจำจะมีอานิสงส์มากเมื่อป่วยหนักให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยครั้นกำลังจะสิ้นใจผู้อยู่ใกล้บอกนำว่าอะระหังหรือพุทโธเรื่อยๆเมื่อถึงแก่กรรมจงเขียนจิ เจ รุ นิ บนแผ่นทองหรือแผ่นเงินใบลานกระดาษแล้วม้วนเป็นตะกรุดห้ามคลี่ใส่ปากให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพสวรรค์ด้วย ถ้าผู้ใดจะสวดขออานุภาพให้ผู้ป่วยไข้อาการจะดีขึ้นจะสวดแผ่กุศลอุทิศไปให้บิดามารดาหรือครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์ผู้มีพระคุณของท่านแล้วให้เขียนจิ เจ รุ นิ และชื่อท่านนั้นๆใส่กระดาษก่อนสวดทุกครั้งเมื่อสวดกี่จบครบตามที่เราต้องการแล้วให้นำกระดาษนั้นเผาไฟ แล้วกรวดน้ำโดยคารวะ บอกชื่อฝากพระแม่ธรณีนำกุศลอันนี้ให้ท่านผู้นั้นได้ตามความปรารถนาของเราทุกครั้ง หนึ่ง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจากเจ้ากรรมนายเวร สอง กิจการงานเจริญรุ่งเรืองอุดมด้วยโภคทรัพย์ สาม ปู่ย่าตายายบิดามารดาบุตรที่อยู่เบื้องหลังมีความเจริญรุ่งเรือง สี่ บิดามารดาจะมีอายุยืน ห้า สามีภรรยารักใคร่ดีต่อกันบุตรหลานเป็นคนดี หก บุตรเกิดมาเฉลียวฉลาดปัญญาดีเลี้ยงง่ายสุขภาพดี เจ็ด วิญญาณของบรรพบุรุษจะสู่สุคติภพ แปด เสริมบุญบารมีให้ตนเอง เก้า แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ